โชคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญตรงกลางเลยนี่ ทุกเพลงที่ชื่นชอบ เมื่อสักครู่ได้ฟังครบทุกเพลงเลย อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างพี่เป๊ก
ครับ ดีใจนะครับดีใจนะครับที่ได้มาเจอแฟนๆชาวขอนแก่นนะครับแล้วก็ได้มาร้องเพลงมีมินิคอนเสิร์ตให้กับชาวขอนแก่นได้ฟังกันนะครับ
จะเป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานกับทางกับเค้กกล้วยหอมเลอแปง
ครับผมก็ดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจให้เป๊กนะครับ <laughs> ได้อยู่บนหน้าซองของเค้กกล้วยหอมนะครับแล้วก็ขายได้หนึ่งร้อย ห้าสิบล้านชิ้น
ใช่ คือเดินเข้าไปเซเว่นนี่คือหน้าพี่เป๊กแบบลอยมาเลย คือเห็นเลยแบบ นี่คือเป็นแพ็กเกจใหม่ของเลอแปง
ครับ
แล้วแบบโดนตาโดนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับก็
เออ
ดีใจครับดีใจ
และ
เรียกว่าไปทูบนี่นะครับสิ่งที่ฟินที่สุดเลยนะฮะเราจะทำกรอบรูปพี่เป๊กไว้
ค่ะ ค่ะ
และให้ถ่ายรูปใครมียอดไลค์เยอะสุดนะฮะแต่ละรูปนี่พี่เป๊กโดนผู้ยี่ผู้ยำหมดเลยนะครับ
ค่ะ
มีแบบว่าเอาหน้าไปแนบเอานี่ไปแนบ
นี่นะมีแบบมีแบบซบไหล่
ใช่ครับ
ฮะอ่า
มีแบบหอมแก้มพี่เป๊กอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก เราเข้าไปติดตามในแฮชแท็กของเลอแปงได้เลยนะคะสำหรับ
ใช่ครับใช่
ภาพบรรยากาศทั้งหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะได้มาเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงนั่นก็คือการถ่ายรูปกับพี่เป๊กนะคะ
อ่า
อ่า
อย่าลืมนะครับเรายังมีการแจกอีกห้าเครื่องในเว็บเพจของเรานะครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยนั่นเอง
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมครั้งต่อไป พี่เป๊กก็ไปกับเรานี่
ไปทุกจังหวัดเลยครับ
อ่าครับผม
ไปทุกจังหวัดเลยเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
สิบห้าธันวา
เขาบอกว่าเชียงใหม่นี้จะจำลองอ่างแก้วเลยนะครับที่เป๊กสามารถตีลังกาสมสอบร้องเพลงปุ๊บนอนคันเหงนอนติ๊กปิ๊บลงไปในบ่ออ่างแก้วได้เลยนะฮะ
อืม เยอะไป
โอ้ ได้ครับได้
วันนั้นจะชิลมากนะฮะ
ชิลมาก
เออ
รับลมหนาว
เป็นรับลมหนาวแล้วก็มีหมอก
อ่า บอกเลยว่าอะคูสติกล้วนๆแน่นอนนะคะ แล้วตอนนี้ผลงานล่ะคะ ผลงานเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะครับกำลังเตรียมเพลงใหม่อยู่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเพลงที่ จริงๆเป็นความลับนะครับ
ค่ะ
ไม่มีความลับกับ
คือโลกของเราตอนนี้ความลับไม่มีนะฮะ
มัน ไม่มีแล้ว
ไม่มีครับผม
ครับผม
ความลับไม่มีในงานของเรา ทุกอย่างคือถูกเปิดเผยไปหมดแล้ว
หลุดออกไปแล้วครับ
เรียบร้อยนะคะเร็วๆนี้คงจะได้ติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกับผู้โชคดีทั้งสี่ท่านนะคะ เพราะว่าก่อนเข้างานเราจะมีการจับฉลากนะคะ และสี่ท่านก็อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญทั้งสี่ท่านบนเวทีเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วฮะ เชิญเลยครับ อย่างที่ผม ตั้งข้อแม้ไว้ตั้งแต่แรกนะครับคุณสามารถใกล้พี่เป๊กได้แต่ห้ามสิงเข้าไปแค่นั้นเองนะ
ว่า
โอ้
ฮะ
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญตรงนี้เลยนะครับมาเลยฮะเลือกมุมที่คุณชอบนะครับ
ใครๆก็อยากอยู่ใกล้พี่เป๊กนะคะ
อุ้ย
และทุกคนก็ทำเหมือนกับถ่ายบัตรประชาชนนะคะ
นะฮะเรียกว่าคุณสามารถอุ้ยผู้ยำพี่เป๊กได้นะครับ
ใช้คำว่าผู้ยิ่งผู้ยำ โอ้โห
เรียกกันมาสุดฟิน
อิจฉา
สุดฟิน ก็ได้ครับ ก่อนได้ครับ
ก่อนได้ค่ะ
เรียกว่านี่คืองาน wedding นะครับเหล่าเมียของพี่เป๊กทั้งสี่ท่านบนเวทีแห่งนี้ อ่ะเดี๋ยวสลับนิดนึงครับเมื่อกี้ท่านที่อยู่ด้านนอกเข้าไปด้านในนะฮะ เออเดี๋ยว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 เออถ้าน้องยังไม่แสดงความรู้สึกนะครับพี่จะให้ไปหลังเวทีนะครับ
โอเคโอเค
โอเคนะฮะ
อ่าเราจะมีการสับทันทีเลยเหรอ
โอเค โอเค
อ๋อ
โอ้โห พอแสดงความรู้สึกปุ๊บเธอชัดเจนเลยนะฮะ
เธอเป็นผู้หญิงชัดเจนนะคะ
ถูกต้องนะครับโอเคนะฮะ
เออ
และนี่คือนะครับสี่ชีวิตคุณคือผู้โชคดีครับขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
บีบพุงด้วยนะครับ
นี่พี่บีภูมิด้วย
พิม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 ครับ
เรียกว่าสะกิดสะดือเลยทีเดียวนะฮะอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
ขอแถม ขอแถมหน่อยนะฮะเชิญ
อันนี้คือขอแถ
เชิญเชิญคุณไปสงบสติลงด้านล่างได้แล้วนะฮะ
ม
ครับผม
โอเคค่ะ
โอเค คุยกันต่อครับนะฮะ
แล้วก็นี่ก็เป็นในส่วนของ ผู้โชคดีทั้งสี่ท่านนั่นเองนะคะที่จะได้มาถ่ายรูปกับพี่เป๊กนั่นเองค่ะ
ครับ
และก็รวมไปถึงช่วงนี้นะคะทางทีมผู้บริหารจาก
ฮะ
ซี พี นะคะก็จะได้ขึ้นมามอบกระเช้าให้กับทางพี่เป๊กค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณอาภาพรพรหมเชยธีระค่ะผู้จัดการทั่วไปอาวุโสด้านการผลิตและโลจิสติกส์สำนักโรงงานขอนแก่นบริษัท ซี พี แรมจำกัดให้เกียรติขึ้นมอบกระเช้านะคะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเราสุดหล่อเลยพี่เป๊กผลิตโชคนั่นเองขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ
และเมื่อกี้ท่านได้มอบไปแล้วครับกับสามเครื่องกับ Samsung Galaxy Note เก้านะฮะ
และในช่วงนี้ก็จะมอบกระเช้าที่ระลึกนะคะกับเค้กกล้วยหอมเลอแปงนะคะที่มีแพ็กเกจของพี่เป๊กเอง
อ่
ใช่ครับ
อยู่บนหน้าซองเลยค่ะพี่เป๊กคะ
า เชิญเลยนะครับ เหมือนเหมือนพี่เป๊กบอกว่าผลิตจากใจเลยนะครับพี่เป๊กจะได้กินตัวเองนะฮะ ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งหน่อยแล้ว
และก็รวมไปถึงในช่วงนี้เราจะ ถ่ายรูปรวมกันนะคะขออนุญาตเรียนเชิญอยู่บนเวทีต่อนะคะ
ครับผมนะฮะ
และก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะคุณพิสุทธิ์อนุตตรอังกูลนะคะนายกเทศบาลท่าพระนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ลิ้มภักดีค่ะผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการเซเว่นอีเลฟเว่นภาค อาร์ เอ็น อี ค่ะคุณนิชนันท์อินจันทร์ผู้จัดการทั่วไปรองสายงานการตลาดบริษัทซีพีแรมจำกัดค่ะเรียนเชิญนะคะคุณพรเพ็ญยิ่งยงรองผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทซีพีแรมจำกัดนะคะให้เกียรติร่วมถ่ายรูปบนเวทีค่ะและก็ขอเรียนเชิญ Special Guest ของเราพี่ชินชินวุฒิค่ะบนเวทีค่ะ
เชิญพี่ชินด้วยนะครับ
และนี่ก็คือในส่วนของทีมงาน ผู้บริหารนะคะจากซีพีแรมค่ะ เลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยตอนนี้เฉลิมฉลองยอดขายทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบล้านชิ้นกับกับคัพเค้กกล้วยห นั่นเองนะคะ
แน่นอนครับและนี่คือกิจกรรมที่เราขอบคุณจากใจ จากใจเลยไปของเรานะครับโอ้โหตรงนี้ขอขอขอเสียงตรงนี้ตามเข้าไปเลยนะครับอ่าน่ารักมากๆนะฮะ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพนะคะแห่งความประทับใจค่ะสำหรับทางทีมงานผู้บริหารนะคะและก็รวมไปถึงศิลปินของเราวันนี้ทั้งสองท่านพี่ชินชินวุฒิและก็พี่เป๊กผลิตโชคนั่นเองนะคะ กับบรรยากาศเฉลิมฉลองค่ะกับเค้กกล้วยหอมจากเลอแปงยอดขายทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบล้านชิ้นแล้วค่ะ
เอาละครับ โอเคนะครับท่าเยี่ยมนะฮะ
เดี๋ยวดูนะคะบรรยากาศการต่อไป
อ่ะ
เจอกันแน่นอนนะคะที่อ่างแก้ว
เชียงใหม่นั่นเองนะครับ
สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ Samsung Galaxy Note เก้า ยังมีอีก ห้า เครื่อง ติดตามได้เลยใน Facebook Fanpage ของเราด้วยนะคะ กับเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีนะคะกราบขอบพระคุณคุณอาภาพรพรหมเชยธีระค่ะ ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสด้านการผลิตและโลจิสติกส์สำนักโรงงานขอนแก่นบริษัทซีพีแรมจำกัดค่ะกราบขอบพระคุณคุณวิสุทธิ์อนุตรอังกูลนะคะนายกเทศบาลท่าพระค่ะ คุณสมศักดิ์ฤทธิ์ภักดี ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการเซเว่นอีเลฟเว่นร่าง อาร์ เอ็น ดี คุณนิชนันท์อินจันทร์ค่ะ ผู้จัดการทั่วไปรองสายงานการตลาดบริษัทซีพีแรมจำกัด และก็คุณวันเพ็ญมั่นคงนะคะผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทซีพีแรมจำกัดค่ะ และนี่ก็คือความน่ารักของพี่เป๊กแล้วก็พี่ชินด้วย
ครับ
โอเคแล้วขอเสียงปรบมือกับพี่เป๊กและพี่ชินค่ะ ขอบคุณนะคะ
แน่นอนครับถ้าคิดถึงพี่เป๊กสามารถไปเซเว่นทุกสาขาของเราได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะและอย่างที่บอกกันไปว่าเราจะไม่อยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านชิ้นค่ะ
ครับผมนะฮะ
เราจะยอดขายไปเรื่อยๆดีไม่ดีเนี่ยทะลุห้าร้อยล้านชิ้นก็เป็นไปได้นะ
โอเคนะครับแต่ก่อนอื่นกันนะครับส่งเสียงกรี๊ดให้กับเราดังๆอีกครั้งหนึ่งหน่อยแล้ว
ฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคัพเค้กกล้วยหอมของเลอแปงที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย สิบห้า ธันวาคมนี้